พบกับป้าปออีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดคุยกับคุณแม่ในเรื่องของคุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะนอนท่าไหนดีนะลูกถึงจะปลอดภัยค่ะ ติดตามป้าปอมาเลยนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าเป็นช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนก็คงจะเป็นห่วงลูกในท้องใช่ไหมคะ จะหลับจะนอนจะยืนจะเดินก็เป็นห่วงลูกทั้งนั้นสำหรับวันนี้เรามาดูค่ะ เรื่องการนอนคุณแม่แต่ละไตรมาสควรจะนอนท่าไหนดี คุณแม่หลายคนก็กลัวอยู่นะคะว่าท่าไหนดีนะ ถึงจะไม่มีปัญหากับลูก อย่ามัวแต่กลัวนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ กว่าจะครบเก้าเดือนสิบเดือนที่จะคลอดลูกได้ คุณแม่ก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะคะสำหรับช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ไตรมาสที่หนึ่งก็คือช่วงอายุครรภ์ตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์จนถึงสามเดือน เป็นช่วงที่คุณแม่ตั้งท้องอ่อนๆ บางคนก็กำลังแพ้ท้องมากเลยว่าหน้าท้องของคุณแม่นะคะยังไม่โต ช่วงนี้คุณแม่สามารถนอนท่าไหนก็ได้นะคะ ท่าไหนสบายทำเลย ไม่ว่าจะเป็นนอนหงายนอนตะแคง เพราะว่าทารกในครรภ์ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ตัวเล็กๆ ไม่ว่าจะนอนท่าไหนก็ไม่อันตรายกับลูกแน่นอนเลยค่ะถ้าเป็นนอนคว่ำอาจจะอึดอัดนิดหน่อยก็ไม่แนะนำนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็แค่ช่วงตื่นนอน ก่อนที่จะลุกขึ้น แนะนำให้คุณแม่พลิกตัวมานอนตะแคงก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใช้มือดันพยุงตัวขึ้น เพราะว่าการลุกขึ้นทันทีอาจจะทำให้คุณแม่หน้ามืดเป็นลมได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับไตรมาสที่สองนะคะ ก็คือช่วงอายุครรภ์ สี่ ห้า หก เดือนนะคะ สี่ถึงหก เดือน เป็นช่วงที่ท้องคุณแม่ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นรูปร่างหน้าท้องชัดเจนเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใส่ชุดคลุมแล้ว ท่านอนที่เหมาะสมกับช่วงนี้ก็คือท่านอนตะแคงซ้าย หรือนอนตะแคงด้านข้าง อาจจะขวาบ้างนะคะ ก็จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดได้ดี น้ำหนักส่วนท้องของคุณแม่ก็จะไปตกอยู่ที่ที่นอน ทำให้ไม่ไปกดทับเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้อง คุณแม่ก็เลยรู้สึกสบายกว่าท่านอนหงาย ก็ยังลดความไม่สุขสบายจากอาการหน้ามืดเป็นลมได้ด้วยนะคะ แต่คุณแม่ก็ไม่ควรจะนอนอยู่ในท่าเดียวนานๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เมื่อยแล้วก็ปวดหลังได้ บางทีก็นอนหงายได้ไหมก็ได้นิดหน่อยนะคะ แต่มันจะทำให้คุณแม่ไม่สุขสบาย เชื่อเถอะคุณแม่นอนหงายลำบากนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ถนัดอยากนอนหงายก็เออนอนหงายสักพักหนึ่งแล้วก็มานอนตะแคงนะคะ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีกว่าตอนนอนหงายสำหรับไตรมาสสุดท้ายนะคะ ก็คือไตรมาสที่สาม ช่วงอายุครรภ์ตั้งแต่เจ็ดเดือนไปจนถึงคลอด อันนี้คุณแม่จะท้องใหญ่ชัดเจนเลย ลูกก็ดิ้นเยอะแล้ว คุณแม่ก็จะปวดเมื่อย บางคนก็ปวดหลัง ปวดเอว ท่านอนที่เหมาะสมกับคุณแม่ในช่วงนี้ก็คือท่านอนตะแคงซ้ายแล้วก็งอเข่างอเข่าทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณแม่อาจจะใช้หมอนรองระหว่างขาทั้งสองข้าง เพื่อรับน้ำหนักท้องที่โยกออกไป ไม่ให้ต่ำลงมากเกินไป หรือบางคนอาจจะใช้หมอนแบนๆหนุนที่ท้อง ก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกสบายขึ้น เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น มดลูกไม่ไปกดทับหลอดเลือดใหญ่ในช่องท้อง เพราะว่าการไหลเวียนเลือดก็คือการส่งอาหารไปหาลูก ดังนั้นลูกของเราก็จะยังแข็งแรง ได้รับอาหารได้รับสารน้ำผ่านทางเลือด แล้วก็ยังช่วยให้ไตขับปัสสาวะได้ดี ช่วยลดอาการบวมได้ด้วยนะคะ ถ้าปัสสาวะออกดีเราก็ไม่บวมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านอนที่เหมาะสมส่วนใหญ่ก็เป็นท่านอนตะแคงนะคะ ถ้าท้องโตขึ้นส่วนใหญ่ก็แนะนำให้นอนตะแคงซ้าย แต่ว่านอนตะแคงซ้ายท่าเดียวมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็นอนท่าอื่นได้บ้าง แต่ว่าไม่นานนะคะ ท่านอนส่วนใหญ่ขอให้เป็นตะแคงซ้ายก็พอนะคะ คุณแม่หลายคนก็คงปฏิบัติตัวได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ